สุขาสังฆัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข ขออนุโมทนามา ณ โอกาสนี้
ขอเชิญท่านประธานบุญพิธี คือคุณบุญชัย คุณเบญจา เบญจรงคกุล และสาธุชนทุกท่าน ร่วมกันจุดโคมธรรม ณ บัดนี้
Ladies and gentlemen, please set aside on your floating lantern, but hold it on. Don't launch in the sky yet. Please don't launch it in the sky. Just hold on. We will launch it together for 1,000 floating lanterns together.
อ๋อไม่จุดรอไปก่อนก็ได้
Thank you.
ไง
Please hold on.
เราเข้าใจป่ะ
เมื่อทุกท่านจุดโคมเสร็จแล้ว
มันจะดัน
อย่าเพิ่งปล่อยนะเจ้า
จับไว้อะ
เราจะปล่อยโคมขึ้นท้องฟ้าพร้อมๆกัน โคมที่เราปล่อยสู่ท้องฟ้าพร้อมๆกัน
ให้เขาได้สักพักนึงก่อน
จะเป็นภาพที่สวยงามนักๆนะเจ้า เป็นการแสดงออกถึงความพร้อมเพรียงสามัคคี เป็นพลังของเฮาจาวพุทธ แสดงถึงความศรัทธาที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของหมู่เฮา ต่อพระพิภพเหมือนกันโดยนะเจ้า
จุดแล้วนะอะไรให้เพื่อนปล่อยเหรอเปล่าเปล่าเปล่าถือไว้
ดังนั้น ขอให้ทุกท่านได้จับโคมธรรมของเฮาไว้ก่อน แถมสักกำท่านประธานสงฆ์จะได้
ดึงอยู่อ่ะ
นำเฮานะเจ้าอธิษฐานแล้วก็รวมใจกันเป็นหนึ่ง ถวายเป็นพุทธบูชา บูชาพระเขี้ยวแก้วและพระเกศวารีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ยังไงเขาจะให้ปล่อยพร้อมกันอยู่ดี จะมีอธิษฐานจิตด้วย
ที่ประดิษฐานณจุฬามณีสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ก็ต้องเอียงกันสิคะ ก็ต้องเอียงกันดิแล้วจะหันมาตรงๆเหรอ
ดังนั้นขอความกรุณาทุกท่านรอปล่อยโคมพร้อมๆกันนะเจ้า
จะปล่อยท่าไหนอะหันหน้าตรงหรือหันหน้าเอียง
โดยฟังสัญญาณจากท่านประธานสงฆ์ และสัญญาณในการปล่อยพร้อมๆกันเจ้า
ทางนี้เหรอคะ
วางลงกับพื้นก่อนก็ได้เอาตรงนั้นก่อนก็ได้
โอ้ยอีก้อยโทรนะ
เมื่อทุกท่านนะคะได้จุดโคมได้สักระยะหนึ่งนะคะ จะมีควันเต็มโคมเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ยกโคมขึ้น
ยัง เฮ้ยมันติดกันเหรอนั่นน่ะ
บนเหนือศีรษะ
สักครู่หนึ่ง
แต่อย่าเพิ่งปล่อยค่ะเพราะว่า
เฮ้ย อย่าขยับนะไม่เป็นไรอยู่เฉยๆ
รอให้ควันเต็มโคมแล้วก็มีสัญญาณจาก
ขาดแล้วค่ะอ๋อเออให้มันติดกัน เอาขาด
ท่านประธานสงฆ์ก่อนค่ะ
ขาดแล้วไงอะ ขาดแล้วก็ปล่อยไม่ได้
อะไรครับ
เนี่ยค่ะ
ขาดเยอะไหม
For the hot air to fill the inside of the lantern.
ขาไม่ขึ้นแล้วอ่ะ มันติดกัน มันติดกัน
So please hold on to your lantern, place it a little bit over your head and hold on to the lantern until the lantern is filled with hot air, and then release the lantern into the sky together at the same time. So for the moment, please wait for the signal.
เอดูกล้องดิดู
เดี๋ยวตั้งใจรับอธิษฐานกันอีกนิดหนึ่งนะ กล่าวตามพร้อมกัน บุญใด ที่เกิดจากการปล่อยโคมคามนี้ ถวายเป็นพุทธบูชา ขอบุญนั้น จงบันดลบันดาลให้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ประสบแต่สิริมงคล เปี่ยมล้นด้วยความสุขสำราญ มีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
ไม่ใช่เลนวายไงถ้าเลนวายจะได้
มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เป็นที่รักของมนุษย์และเทวา มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระรัตนตรัยได้โดยเร็วพลัน
Photo 10 บาท
บัดนี้ถึงเวลายกใจของเราให้เข้าถึงพระรัตนตรัยแล้ว
ตรงไหน ได้ยัง
ขอเรียนเชิญท่านประธานบุญพิธีและสาธุชนทุกท่าน ปล่อยโคมคามพร้อมกันณบัด
เดี๋ยวเพื่อนจับไว้นะ ได้ยัง เพื่อนเอาเพื่อนจับไว้เพื่อนไป
เดี๋ยวเราตั้งใจ จุดโคมคำพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ถือไว้เฉยๆเดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งนะ จุดแล้วดึงเอาไว้เหนือศีรษะอย่าเพิ่งปล่อย เดี๋ยวเราจะมาปล่อยกันพร้อมๆอีกสักครั้งหนึ่งนะ จุดลูกที่สองได้แล้ว เดี๋ยวเราจะปล่อยลูกที่สองพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง จุดลูกที่สองพร้อมๆกันดึงเอาไว้อย่าเพิ่งปล่อย เราจะปล่อยกันพร้อมๆกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ
ถ่ายเลย Crash and burn. ล็อกเลย ล็อกโฟกัสแล้วถ่าย กดนี่กดตัวนี้ กดตัวนี้จะล็อก ล็อกโฟกัส กด infinity แล้วล็อก
Bye bye.
จะล็อกเลยไง ถ่ายได้เลย
พ่อแม่พี่น้องเจ้า เดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมกั๋นแหมครั้งนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวรอสัญญาณจากประธานสงฆ์แห่งรูปตอนนี้
ได้ปะ